ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุลมนะคะ ประจำวันที่ 16-31 ธันวาคมนี้นะคะ ชาวราศีธาตุลมก็คือชาวราศีกุมภ์ ชาวราศีตุลและชาวราศีเมถุนนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลย เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มอ่านกันจากความสัมพันธ์ของคนโสดกันก่อนนะคะ คนโสดนะคะใน episode นี้นะคะ Main Energy คือไพ่ The Star นะคะ ตามมาด้วย Oracle นะคะ ที่บอกว่า let your friends help you นะคะ อาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ที่ทำให้ตัวคุณเองไม่สบายใจนะสำหรับใน episode นี้ เพราะว่า energy ของคุณที่ได้ก็คือ 5 ไม้เท้ากับ 5 ถ้วยนะคะ คุณมีความรู้สึก เหมือนกับว่าสิ่งที่มันเข้ามาในช่วงเนี้ยค่ะ มันทำให้คุณกลับมารู้สึกแบบเดิม รู้สึกเสียใจยังไงก็คือเสียใจแบบเดิม หรือคิดมากแบบเดิม ระแวงแบบเดิมนะคะ ในที่นี้มี Tower แล้วก็ไพ่6เหรียญขึ้นมาใน energy ของคุณ ซึ่งมองว่าใน episode เนี้ยมีเกณฑ์การกลับมาของคนที่คุณไม่ได้คาดฝัน หรือคุณไม่คิดว่าเขาจะกลับมาแล้ว เป็นเรื่องที่กลับมาแล้วช็อก เป็นเรื่องที่กลับมาแล้วมีการทำให้คุณมีความรู้สึกตกใจ เซอร์ไพรส์นะคะ แต่การกลับมาของเขาอะทำให้คุณไม่ได้สบายใจสักเท่าไหร่นะคะ คุณกลับมีความรู้สึกหนักใจมากกว่าว่าคุณจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้นะคะ Energy ของเขานะคะ เป็นไพ่ Death นะคะ แล้วก็ 10 ไม้เท้า 2 เหรียญและ 1 ขออภัยค่ะ 2 ดาบ แล้วก็เป็นไพ่ 1 เหรียญ คือเอาจริงๆคนคนนี้ถามว่าเขาอยาก move on จากคุณไหม เขาก็อยาก move on จากคุณนะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาอะ มันก็หลังๆมามันก็ดูเข้ากันไม่ได้สักเท่าไหร่ มันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่ แต่ใจเขาก็ยังไม่ไปไหน มันก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ หมายความว่าตัวใจเขาเองอะ มันก็ไม่ได้ move on ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าถึงตัวเขาอยากจะ move on แต่ ใจเขามันไม่ไปอะ มันก็เลยทำให้ต้องกลับมาอยู่ที่คุณเนี่ยแหละ นะคะ มันเหมือนกับว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี้ย ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ work หรือว่าอาจจะมีเรื่องที่ทำให้ไม่ค่อยสบายใจกันมาก่อนระหว่างคุณกับเขานะ แต่ว่า เหมือนต่างคนต่างก็ยังไม่ตัดใจต่อกันน่ะนะคะ ขอดูไพ่เพิ่มเติมนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมที่เป็นคนโสดนะคะ เป็นยังไงบ้าง อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกของความสัมพันธ์ที่มันไปๆกลับๆกันอะนะคะ อาจจะเป็นอย่างนี้มา เรื่อยๆเลยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ มีประเด็นปัญหากันแยกย้ายออกไปกลับมาคุยกันใหม่ อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็เป็นเหมือนกันนะ แล้วธาตุลมตัวคุณเองเนี่ย รู้สึกยังไงกับคนที่เขากลับเข้ามาคะ คุณไม่อยากไปต่อเลยอะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยากที่มันจะมีความสุขกันจริงๆ หรือว่ามันยากที่มันจะดีในแบบที่คุณต้องการได้ แต่ถามว่าใจยังรักไหม ใจก็ยังรักอยู่ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ใจเขาว่าอยากกลับมาเพราะเขาว่าคิดถึง ตัดยังไงก็ตัดไม่ขาดตัดเราเนี่ย เขาเองก็เบื่อเหมือนกันที่จะต้องเดินเข้าเดินออกในความสัมพันธ์นี้ แต่แบบทำยังไงได้ก็ใจเขามันยังอยู่ที่คุณอยู่ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เจนมองว่าเขาก็จะกลับมาแล้วก็ดูแล้วก็มีความพยายามนะคะ ในการที่จะ กลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้ง แต่ว่าธาตุลมของเราดูคิดหนักดูคิดมาก เกี่ยวกับเรื่องนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งคุณมองความสัมพันธ์นี้คุณก็เห็นแล้วแหละว่ามันอาจจะไม่เลิศหรือมันอาจจะไม่ work จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยแบบสองจิตสองใจนะคะ ใจหนึ่งก็รู้สึกก็ยังมีใจให้กับเขาอยู่แต่อีกใจหนึ่งก็มีความรู้สึกว่ามันก็คงจะไม่ work อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คนโสดนะจะมีคนกลับมาที่ทำให้คุณค่อนข้างหนักใจ ไพ่ก็เลยขึ้นว่าเนี่ย let your friends help you อาจจะต้องพูดคุยเรื่องนี้กับเพื่อน หรือเป็นใครสักคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะปรึกษา นะคะ เพราะว่าดูแล้วคิดไปคิดมาก็ energy ของคุณมันดูคิดไปคิดมาใน episode เนี่ย นะคะ เพราะฉะนั้นการระบายการได้พูดให้ใครฟังก็อาจจะทำให้คุณดีขึ้นนะคะ เอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ความสัมพันธ์คนโสดก็เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับธาตุลมนะคะที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ Main Energy ที่ออกมาเป็นไพ่ King of Cups นะคะ ตามมาด้วยไพ่ Trust นะ จริงๆแล้วบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ หรือว่าไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมาจากแต่ก่อนมากมายนัก ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะ ต่างคนต่างยังสามารถพูดคุยเข้าใจกันได้อะไรกันได้ทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวเขา นะ แต่ประเด็นคือเหมือนมีคนหนึ่งคนในที่เนี้ยที่ไม่เชื่อใจคนอีกฝ่ายหรือไม่เชื่อในสิ่งที่อีกฝ่ายทำให้นะคะ ซึ่งในที่นี้ energy ของความไม่เชื่ออยู่ที่ธาตุลมเอง คุณมีความไม่ได้เชื่อใจคนที่คุณคุยอยู่ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะดีกับคุณมากแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าเขาจะพยายามทำดีมากแค่ไหน จะพยายามปรับหรืออะไรใดๆแค่ไหนคุณดันไม่เชื่อ มันไม่ได้เกิดจากการที่เขาเป็นคนดีหรือไม่ดี แต่มันเกิดจาก ลึกๆข้างในตัวคุณเองอะค่ะ ที่ว่าตัวคุณอาจจะ มีแผลมาก่อนหน้านี้ หรืออาจจะมีบทเรียนที่ไม่ดีเท่าไหร่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็เลยทำให้ เหมือนคุณก็ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้จริงๆมันก็ดีนะ แต่ว่าคุณก็ยังไม่เชื่อใจคนที่คุณคุย 100% นะคะ ขอดูไพ่เพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าอะไรนะคะที่ทำให้คุณธาตุลมคุณไม่เชื่อใจคนคนนี้ที่คุณคุยอยู่คะ เป็นเรื่องราวในอดีตที่มันเคยผิดหวังเคยเสียใจ นะคะ แล้วคุณจะทำยังไงกับคนที่คุณคุยต่อไป เอาจริงๆคุณก็คงพยายามทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันออกมาแบบดีมากที่สุดเท่าที่จะมาได้คุณพยายามในการที่จะ heal ตัวเอง พยายามที่จะ heal ความกลัวตรงนี้ พยายามที่จะทำทุกๆอย่างให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะคะ จาก energy ของเขาคนนั้นของคุณนะคือเขาค่อนข้างที่จะไพ่เขา energy เขาค่อนข้างดีนะคะ Empress 2เหรียญ 3ไม้เท้าและ3ถ้วย คืออะไรที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นไปในทางที่ดีอ่ะเขาจะทำอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้แฮปปี้เขาก็จะทำอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขเขาก็ทำนะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ธาตุลมหน่อยนะคะสำหรับใน episode นี้ บางคนมีอดีตเข้ามาตามหลอกหลอนตัวเองนะคะ สำหรับในส่วนของกรณีที่น้อยมากๆเลยนะคะ ที่จะเป็นแบบนี้ก็คือ ธาตุลมบางคนนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะมีคนเก่าๆนะคะ วนกลับเข้ามาใน ชีวิตของคุณ แล้วคุณก็คุยด้วยกับคนเก่าคนนั้นนะ พอคุณคุยเสร็จปุ๊บ คุณก็เลยรู้สึกผิดกับคนปัจจุบันไง ถามว่าทำไมถึงรู้สึกผิดกับคนปัจจุบัน เพราะเขารักคุณมาก เขาดีกับคุณมาก คุณเลยรู้สึกผิดนะคะ อันนี้เป็นส่วนน้อยนะคะ ทีนี้ outcome นะคะ ความรักความสัมพันธ์ ธาตุลมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์ก็ยังคงดำเนินไปเรื่อยๆแหละนะคะ ก็ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะปล่อยมืออะไรจากกันไปไหน ก็ดูแล้วพยายามในการที่จะประคับประคองกันไป เขาพยายามประคับประคองคุณ คุณเองก็พยายามประคับประคองคนคนนี้ แต่ว่ามันก็จะมีบ้างบางครั้งบางทีที่แบบเรากลัวเรากังวล เราสงสัยทำไมเป็นอย่างนั้น ทำไมเป็นอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโดยภาพรวมความสัมพันธ์นี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะ เอาล่ะค่ะ สำหรับของชาวธาตุลมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าของคนมีคู่นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับชาวราศีธาตุลมที่มีคู่แล้วนะคะ มี energy ที่ออกมาเป็นไพ่ Chariot นะ แล้วก็ Express Your Love ใน episode นี้นะคะซินมองว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่แล้วค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ มีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันหรือทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกัน ใช้เวลาอยู่ด้วยกันค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะแล้วก็คุยกันเยอะอะไรกันเยอะนะคะ บรรยากาศก็ happy ดี ทีนี้ก็จะมีเรื่องที่ แอบเป็นประเด็นปัญหาอยู่นิดหน่อยนะคะ ก็คือตัวคู่ของชาวธาตุลมในช่วงนี้ค่อนข้างอารมณ์ขึ้นๆลงๆนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดาใจไม่ถูกนะคะ ตัวเราเองอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดไปบ้างที่แบบเขาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แต่ว่าโดยภาพรวมเขาเองก็ยังคงรัก แล้วก็ยังคงอยากที่จะมีเราอยู่ ก็ยังอยากพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไป แต่บางครั้งบางทีเขาก็ดูเครียดจากชีวิตส่วนตัวของเขาเอง หรือมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เขายังแก้ไม่ตกนะคะ ก็เป็นความเครียดของเขาก็เลยทำให้บางครั้งบางทีก็ ดูอาจจะ ตึงเครียดไปบ้างนะคะ ดูคุยยากบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าทั้งหมดก็ยังอยู่บนความแบบ ยังโอเคอะเขายังโอเค ก็ยังคงคุยสื่อสารอะไรใดๆได้อยู่เพียงแต่บางครั้งบางทีเราอาจจะแบบ ไม่รู้ว่าเราควรจะต้องเข้าหาเขายังไง คุยยังไง คุยแบบไหนนะคะ มี บางคู่นะคะ มีการวางแผนกันเกี่ยวกับถึงในปีหน้าด้วยนะคะว่าจะอะไรยังไงแบบไหนกัน มันเป็นการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องในอนาคต บางคนพูดถึงเรื่องของการย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ดูแล้วจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เหมือนแบบความสัมพันธ์มันพัฒนามันมากขึ้นนะคะ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องการปฏิบัติตัวต่อกัน การอยู่ร่วมกัน หรือว่า เป็น เรื่องที่แบบคุยไปแล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปข้างหน้า หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเอาคำความรักความสัมพันธ์ของธาตุลมที่เป็นคน มีคู่ความรักยังมีอยู่ทั้งคุณและเขานะคะ ใน episode นี้ไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยนะคะ ต่างคนต่างยังรักกัน ต่างคนต่างยังรู้สึกดีต่อกันยังอยากมีกันอยู่นะคะ แล้วก็มีเรื่องอึดอัดใจบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับธาตุลมใน episode นี้นะคะเอาละค่ะ ใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน และเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ